Tip and trick ทำให้ผมลอนสไตล์เกาหลีนี้complete มากกว่าเดิม ซึ่ง trick นี้นะคะก็จะเป็นการหนีบยกโคนค่ะ ทุกคนคือบิมอะเห็นสาวเกาหลีทำกันเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือบีมอะจะแบ่งผมขึ้นมาแบบนี้นะคะ เอาแค่แบบบางๆตรงข้างบนพอนะ แล้วก็เอาแกน สี่สิบ ของเรานะคะ เสียบเข้าไปเลย ชึบตรงนี้ระวังร้อนด้วยนะ แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บเดียว แล้วเราก็ดึงขึ้นนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหม บีมจะทำประมาณสองชั้นนะคะ มันจะได้ดูธรรมชาติ ให้ดูความแตกต่างระหว่างสองข้างนะคะ หลังจากที่เราหนีบไปแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าผมฝั่งเนี้ยจะมีวอลลุ่มเยอะขึ้น เดี๋ยวมาทำอีกข้างนึงกันนะ ข้างนี้ก็แบ่งผมเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เอาที่หนีบผมเนี่ยหนีบเข้าไปเลย อันนี้ก็คือหลังจากที่ยกโคนทั้งหมดสองข้างแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ ดูเกาหลีขึ้นไหม ยังไงก็อย่าลืมไปทำตามกันเยอะๆนะคะ